ครับแดมด้านข้างนะครับ ตอนนี้ด้านข้างฝั่งนี้ยังไม่ได้แดมนะครับ ป้องป้องป้อง นะครับปึกปึกปึกคนละเรื่อง หลังคาก็แดมไปแล้ว ครับคันนี้แดมหลังคาด้วย รถเก๋งเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะครับทำเครื่องเสียงนี่ ถ้าไม่แดมนี่ ฟังยากเลยครับรถกระพือ เสียงรถกระพือเนี่ยมาหักล้างความดัง ของเสียงเบสไปค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดเราไม่ทำให้รถนิ่งก่อนแล้ว ต่อให้ติดเครื่องเสียง เสียงดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีทางได้เสียงดีแน่นอนนะครับ แดมประตูด้วยนะครับคันนี้ ทั้งคันเลยครับ ก็คันนี้ติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้ว เป็นชุด 12 นิ้วมาแล้วตู้เบลเลอร์เลยนะครับ เบสไม่ออกเสียงกลางมากมายนะครับ ดอกโม ก็รื้อทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ รถก็ไม่ได้แดมเลยสักแผ่นเดียวนะครับ ก็ วันนี้ลูกค้ามาก็ มาเพิ่มเติมแดมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ติดตั้งชุดใหม่เป็น GTX ทั้งหมดเลยสนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับผม กับงานติดตั้งคุณภาพสำนักนี้ มีอะไรดีๆให้ท่าน แน่นอนนะครับ